เรื่องในวงการพระสงฆ์เวลาเนี้ย ถ้าเรามองด้วยปัญญา ในแง่หนึ่ง อาตมาเคยเขียนหนังสือมาหลายเรื่องหลายครั้งและเรื่องประเภทนี้เคยเกิดขึ้นมา ไม่ใช่ครั้งเดียวล่ะ หลายท่านที่อายุมากๆก็ได้ผ่านเหตุการณ์พวกนี้มา เลวร้าย ก็ทำไง คนไทยทุกคน พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหมดเนี่ย เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา เป็นเจ้าของวัดวาอาราม พระพุทธศาสนาวัดวาอารามไม่ใช่เป็นของพระองค์ไหน แน่นอนเป็นของชาติของแผ่นดิน ทั้งหมดเพราะนั้นเรามีส่วนร่วมรับผิดชอบทุกคนที่ต้องแก้ไข แล้วทำไมเราปล่อยอย่างนี้ล่ะไอ้ที่ มีเหตุร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นนะเพราะว่าชาวพุทธคนไทยเนี่ยปล่อยปละละเลยหรือเปล่า ตกอยู่ในความประมาทสำรวจตัวเองให้ดีก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นด้วย แง่หนึ่งที่จะมองก็บอกว่า พระสงฆ์นี่ถือว่า จะเรียกว่าใช้ภาษาฝรั่งเรียกว่าเป็นครีมของสังคม ในแง่ของคุณธรรมจริยธรรม แล้วถ้าสังคมของไทยเราเนี่ย แม้แต่ส่วนที่ถือว่าเป็นครีมสุดยอดดีเนี่ย ยังแย่ขนาดนี้แล้วสังคมไทยส่วนใหญ่จะไปถึงไหนแล้ว อันนี้กลายเป็นเครื่องเตือนเรานะ ว่าอย่าได้ประมาท ให้มาตรวจสอบตัวเองดูแล้วตื่นขึ้นมาเสียเราอาจจะตกอยู่ในความประมาทมานานแล้วสังคมไทยนี่อาจจะฟอนเฟะ <laughs> หรืออะไรไปอย่างรุนแรงแล้วมันจะถึงขนาดนี้มาถึงส่วนที่เป็นครีมนี่มันแย่ไปด้วย มันฟ้องแล้วเพราะนั้นอย่าได้นอนใจอย่ามัวถกเถียงกันว่างั้นว่างี้โทษคนนั้นคนนี้มาดูสังคมตัวเองแล้วรีบตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมารีบหาทางแก้ไขกัน นี่แหละเป็นจุดที่หนึ่งที่ว่าจะให้เราตื่นตัวไม่ประมาท แล้วก็มองว่า
สวัสดีครับพชร ผู้เจริญภักดีเอกคนค้นธรรมครับ ผม ได้รับการอบรม ธรรมนาวาหวังรุ่นหนึ่งนะฮะได้รับพระราชทาน ทั้งกาแฟทั้งอาหารจากสมเด็จพระชิเก้าเจ้าอยู่หัวครับ ก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระหลวงรัชกาลที่10เป็นล้นพ้นครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญครับในเกล้าเดียวก็หม่อมขอเดชะครับ ก็ มีบ้านอยู่เชียงใหม่ มีภูมิลำเนาอยู่เชียงใหม่ นะฮะก็ รับทราบข่าวสารจาก Facebook ของ นิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าเซมเบ้เนี่ยนะฮะ มติครม.วันนี้ก็ เป็นอธิบดีกรมการปกครองนะฮะก็ ความว่าขอเชิญเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสที่ เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในโครงการ ปูทาง สู่การตื่นรู้ธรรมะนาวังภาคประชาชนรุ่นที่ 4 จังหวัดเชียงใหม่ วันอาทิตย์ ที่ 13 กรกฎาคม เวลา 17:00 น.ณ ศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ถือว่า ชาวเชียงใหม่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจากสมเด็จพระเจ้าเจ้าอยู่หัวครับ ผมกราบเรียนอย่างนี้นะฮะผมเป็นเด็กวัด แล้วก็ได้อบรมธรรมะนาวาวัง ผมถึงมีความ เชื่อมั่นว่าศาสนาพุทธของเรา ไม่มีวันเสื่อมนะฮะศาสนาพุทธของเราเป็นของชาวไทยพุทธทุกคนครับ เรื่องราวที่ไม่ดีวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นกฎแห่งกรรมนะฮะ เกิดผลเกิด จากเหตุนะฮะเพราะฉะนั้น สมีอลัชชีก็ดีเนี่ยก็ได้รับกรรมนะฮะกรรมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรมครับ กรรมสโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสโนนะฮะ ใครทำกรรมไว้ก็รับผลของกรรมนั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโสเภณีหรือกะหรี่ในคาบของสีกาต่างๆ บางคนเนี่ย ก็กำลังผลกรรมครับ ผมถึงถือว่า ปี 2567-68 เนี่ยเป็นปีที่ ฟ้าดินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษคนชั่ว คนที่ไม่ดีที่มาเป็นเหลือบ ในพุทธศาสนาบางคนก็มาเป็น โกนศีรษะโล้นแล้วก็ห่มเหลืองก็จะต้องถูกสึกออกไปเองอันนี้คือกฎแห่งกรรมนะฮะหรือ โสเภณีในคาบสีกาต่างๆ ที่ ทำไม่ดีตั้งเป็นข่าวผมไม่อยากพูดเพราะ มันเป็นไม่มงคลแก่ปาก เป็นเรื่องราวที่ไม่ดีครับแต่เรื่องราวที่ดีๆก็คืออย่างที่ผมเรียนตอนต้นแล้ว ชาวเชียงใหม่เนี่ยจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะฮะ พระองค์เสด็จเป็นองค์ประธาน ปูทาง สู่การตรัสรู้ธรรมนาวังรุ่นที่ 4 ภาคประชาชนผม เป็นภาคประชาชนรุ่นหนึ่งก็ องคมนตรีกบท่านอัมพลเป็นประธานนะฮะ อันนี้ถือว่าชาวเชียงใหม่นี่ มีบุญได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระหลวงร.10ครับแต่เรื่องราววันนี้ก็คือ การแบ่งอำนาจรัฐมนตรีสำนักนายกก็คือให้รัฐมนตรีสุชาติตันเจริญหรือพ่อมดดำเนี่ยกำกับสำนักพุทธ ซึ่งผมก็ ยืนยันว่า จังหวะนี้จังหวะพอดีคือคนไทยเราได้รับการอบรมนะปูทางการตื่นรู้เนี่ยโดยธรรมะนาวาวังซึ่งน่าจะมีไปทั่วประเทศเราก็จะตื่นตัวนะฮะมีศีลมีธรรมะและเข้าใจ ผมเชื่อว่าวงการคณะสงฆ์เองก็ต้องตื่นตัวนะฮะมหาเถรสมาคมก็ต้องตื่นตัว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องตื่นตัว สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็ต้องตื่นตัวนะฮะหน่วยงานทุกจังหวัดที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องตื่นตัวช่วยกันกำจัด คนไม่ดีออกจาก แวดวงพุทธศาสนา เรื่องราวที่ไม่ดีก็จะถูกดำเนินการเราจะเห็นว่าวันนี้ พี่เต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานสาคร รุ่น45นี่ครับ กำลังปฏิบัติการทำความสะอาด กวาดวัดหลายแห่งอยู่ อันนี้เป็นกฎแห่งกรรมทั้งนั้นนะฮะเห็นไหมฮะทุกสมุทัยนิโรธมรรค ผลจากการกระทำของคนไม่ดี ผลจากการกระทำของเหลือบ ที่มาอาศัยพระเหลืองบางคนนะฮะบางคนบางรูปที่ดีก็มีเยอะแต่นี้เป็นเรื่องของ ทุกสังคมที่ดีและไม่ดี คนทำดีก็ไปทางดีคนทำชั่วทำชั่วก็รับผลชั่วเลยเห็นไหมฮะอันนี้คือความจริงแต่ความจริงสิ่งที่รัฐมนตรีสุชาติตันเจริญพูดคือเรื่องการตั้งธนาคารพุทธศาสนาเนี่ยผมเห็นด้วยเพราะว่าผมทำเรื่องนี้มาเป็นเวลานานฮะการตั้งธนาคารพุทธเนี่ย เม็ดเงินเนี่ยมาจากวัดใหญ่ๆทุกวัดนะฮะวัดที่มีที่ให้เช่ามีที่ดินมีตึกมีอาคารให้เช่า หลายวัดมีเงินมากมายครับก็นำมารวมไว้ที่ธนาคารพุทธนะฮะ เรื่องราวของธนาคารพุทธเนี่ยผม จะมาค่อยๆพเดียงให้ฟังในภายหลังฮะแต่วันนี้เนี่ย มีความเห็น พ้องสนับสนุน รัฐมนตรีสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี ในการ จะตั้งธนาคารพุทธเพราะเอกสารจะมีอยู่สมัยรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะฮะในรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์และในสมัยที่ ท่านสันศักดิ์งามพิเชษเป็นประธาน กรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรนะฮะเราทำเรื่องธนาคารพุทธกันมาเป็นเวลาหลายปีมากแต่ก็ ไปไม่ถึงไหนเพราะว่า แบงก์เอกชนบางแบงก์ก็ไม่อยากจะให้เงินฝากของวัดเนี่ยมาอยู่กับธนาคารพุทธ หรือ สำนักสงฆ์บางแห่งที่มีลาภสักการะเยอะมี ไฟแนนซ์เถื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้นะฮะก็ไม่อยากให้ธนาคารพุทธเปิดครับแต่วันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วครับ ที่ควรจะมีธนาคารพุทธศาสนาครับเพราะคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ นับถือศาสนาพุทธครับเม็ดดอกออกผล จะได้มาส่งเสริมให้ มีการเรียนการสอนทั้งบาลีสันสกฤตอะไรก็แล้วแต่ หรือการไป แสวงบุญหรืออะไรคือ จะใช้คำว่าไงนะฮะไปพุทธภูมิเนี่ยเราไม่ต้องมาให้ไปทุกคนในการจับฉลากหรืออะไรก็แล้วแต่หรือให้พระภิกษุสามเณรที่จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก หลากหลายเรื่องราวที่ ธนาคารพุทธควรจะตอบโจทย์เพราะว่าทุกวัดเลยนะฮะ ก็ควรจะมาฝากธนาคารพุทธถูกไหมครับเงินส่วนตัวของ ท่าน รูปใดเจ้าคณะรูปใดก็มีบัญชีส่วนตัวไปบัญชีวัดบัญชีส่วนตัวจะได้จากกิจนิมนต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ของท่านบัญชีวัดบัญชีมูลนิธิบัญชี สมาคมก็แล้วแต่มันชัดเจนครับเพราะฉะนั้น ขอย้ำและยืนยันว่า ธนาคารพุทธศาสนาจะเป็นเรื่องตอบโจทย์ครับอันนี้ ถือว่า สิ่งที่ท่านสุชาติตันเจริญคิดนี่ เป็นสิ่งที่ดีและก็ กรรมาธิการศาสนา สมัยท่านสันศักดิ์งามพิเศษทำเรื่องนี้มาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพชร ผู้เจริญภักดีครับ ชาวไทยพุทธพุทธบริษัทสี่และ ผ่านการอบรมธรรมนาวาวังรุ่นหนึ่งที่หอประชุมกองทัพบกครับ
ใครมาพูดสวดมนต์ทำไม ต้องตอบให้ได้ สวดมนต์อันที่หนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ ตัวแท้ตัวจริงคือการปฏิบัติธรรม เป็นการปฏิบัติธรรมที่ถ้าทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย ได้ประโยชน์ไปถึงนิพพานได้เลยแต่อย่างน้อยก็เข้ากระแสนี่แหละ ชุดห้าเนี่ยมาแล้ว บอกพระบอกโยมทีไรบอกทุกที ว่าห้าอย่างเนี้ย คนปฏิบัติธรรมต้องได้ เริ่มต้นอย่างน้อยปราโมทย์ ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิใช่ไหมมาแล้ว สาธยายธรรมะ เอาแล้วนะหนึ่งแล้วนะทีนี้ต่อไป ในพระสูตรอื่นตรัสอีก เอาละ มีข้อความคล้ายกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสยถาสุตตังยถาปริยัตตัง ธัมมังวิถาเรนะสัจชายังกโรตินะ อาจจะเป็นภิกษุก็ตามเป็นญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาก็ตาม นะ ก็ กระทำการสาธยาย ธรรมะ ตามที่ได้ยถาสุตตังตามที่ได้สดับมาเช่นได้ฟังจากพระพุทธเจ้าหรือพระสอน ยถาปริยัติตังตามที่ได้ร่ำเรียนมาตามที่ได้ปริยัติ แล้วก็ ต่อไปพระพุทธเจ้าก็ตรัส สัทธัมมัสสะ ทิติยา อาสัมโมสายะ อนันตระ ทานายะสังวัตตินี่คำสรุปพุทธเจ้า ถ้าทำกันอย่างนี้ สังวัตติก็จะเป็นไปเพื่อ ทิตยาความดำรงมั่น สัทธรรมะแห่งพระสัทธรรม อสัมโมสายะเพื่อความไม่ เลือนรางลงไป อนันตระทานายะเพื่อความ ไม่อันตรธานไป แห่งพระสัทธรรม นี่คือ อานิสงส์อย่างใหญ่อันที่สอง ก็แปลว่าการสวด ธรรมะ ที่เรามาเรียกว่าสวดมนต์เนี่ย ประโยชน์อย่างที่สอง ก็เป็นการ รักษาสืบต่อ ธรรมะ ก็คือพระพุทธศาสนานั่นเอง ถูกไหม ประโยชน์นี้พระพุทธเจ้าตรัสเองเลยนะ แต่ทีนี้ในแง่ของการ ตั้งพระ นี้หันมาดูเรื่องพระบ้างนั้น พระจะตั้งเป็นสมณศักดิ์เป็นอะไร ก็เป็นพระนั่นแหละ ก็เป็นพระองค์หนึ่งเท่านั้น ดังนั้นโยมไม่ต้องไปห่วงนะนี่ด้านของพระ จะตั้งเป็นชั้นไหนชั้นไหนก็คือพระองค์หนึ่งนะ ดังนั้นเหมือนอย่างเราอยู่กันเนี่ย เคยเรียก หลวงอาหลวงลุงหลวงตาหลวงพ่อหลวงปู่ก็เรียกไปตามนั้นน่ะดีที่สุด ถ้าเขาจะเรียกพระเจ้าพระคุณอะไรเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เนี่ย ให้เป็นเรื่องของทางการเขาเราก็อยู่กันแบบ สบายๆก็เรื่องเป็นอย่างนี้ทีนี้เอาละ นี่ทำความเข้าใจกันว่า เรื่องที่เราควรจะเห็นพระคุณคือด้านของในหลวง ส่วนพระก็เป็นพระไปตามเดิม แล้วก็ทีนี้เรื่องพระเนี่ยมันก็มีอันหนึ่งก็คือว่า มันมีเรื่องกับเป็นกับเรื่องธรรม ตอนนี้โยมก็มานึกเรื่องเป็นเป็นนั่นเป็นนี่ ที่จริงเรื่องทางธรรมะเนี่ย ท่านไม่นิยมถามว่าจะเป็นอะไร ท่านนิยมถามว่าจะทำอะไรนะ อันนี้แหละสำคัญ นี่เรื่องจะทำอะไรแล้วก็ บางทีเพราะจะต้องทำอันนั้นอันนี้แล้วจะทำให้ได้ผลดี มันเหมือนกับจำเป็นให้ต้องเป็นนั้นเพื่อจะได้ทำอันนี้ได้ เขาก็เลยให้เป็น เพื่อจะให้ไปทำอะไรต่ออะไรบางอย่างที่ จะได้ทำได้จริงจังเข้มแข็ง อันนี้ก็เลย เป็นคติที่เราจะต้องรู้ว่าทางพุทธศาสนาท่านไม่นิยมถาม ว่าจะเป็นอะไรนะ แต่ถามว่าจะทำอะไรนะ นี้บางทีเรื่องเป็นกับเรื่องจะทำเนี่ยมันขัดกัน ตอนนี้ก็ต้องเปิดใจก็พูดกันตรงๆแล้ว ว่า นี่พูดถึงตัวอาตมาเองก็ขออภัยที่พูดถึงเป็นส่วนตัว งานที่จะทำเนี่ยก็คือเรื่อง หนังสือธรรมะอะไรต่างๆเนี่ย ที่ว่าบอกพระแล้วพระอีกว่าหมดชีวิตนี้ก็ไม่มีทางสำเร็จไม่มีทางจบ ก็ต้องทำกันต่อไป แต่นี้ไอ้การเป็นเนี่ยบางทีมันมาขัดกับการทำ มันก็จะต้องมาตกลงกันละทีนี้ ว่าเป็นนี่เขามีเรื่อง อย่างนั้นอย่างนั้นที่เกี่ยวกับการเป็น และไอ้เรื่องที่เราจะทำเนี่ยบางทีมันทำไม่ได้ติดขัดกันนะ ก็จะต้องมาตกลงกันว่าแล้วเราจะทำไง เราจึงจะทำเรื่องที่เราต้องการจะทำให้มันสำเร็จ เนี่ย ก็จุดสุดท้ายเลยมาอยู่ที่นี่ อยู่ที่เรื่องเป็นกับเรื่องทำมันขัดกัน และจะต้องหาทางให้ไอ้เรื่องเป็นเนี่ยมันเปิดทางกับเรื่องทำไม่ได้นะเพราะเรื่องทำนี่ ถือว่าสำคัญกว่านะ จะต้องทำไปจน ตายนั่นแหละคือหมายความว่าบอกแล้วว่าชีวิตนี้ไม่พอนะงานพวก หนังสือธรรมะอะไรต่ออะไรเนี่ยมากมาย วันนี้ก็เลยพูดให้โยมฟังเข้าใจเพราะ ไหนๆก็มีพิธีนี้ขึ้นแล้ว แล้วก็โยมก็ เสียสละเวลาเป็นต้นมา เราก็มาเข้าใจกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ